الشمس والقمر بحسبان.
ในการจัดงานครั้งนี้ ยังมีการจัดทดสอบกอรีกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นผู้แทนของกรุงเทพมหานคร
علم القرآن.
ของชาติ คือชาติไทยศาสนา
และวัตถุประสงค์ที่คณะกรรมการจัดงานปีนี้แล้วได้ มีมติและได้ดำเนินการปีนี้
ขอเชิญคุณแม่ผู้ทรงคุณธรรม นางสมบุญเผือกสำลีจากมัสยิดซูรูกุลมุตตะกีนบ้านครัวเขตราชเทวีครับ นางมาเรียมนะครับปัสสาภาพจากมัสยิดยามีอุลค็อยรียะห์เขตบ้านครัวครับ นางละไมพึ่งเพชรจากมัสยิดดารุลมุฮาจิรินเขตลาดกระบัง นางสุรินทร์
อันมุสนาเขตหนองจอก ยิ้มจากมัสยิดดารุลอิบาดะห์เขตบางกะปิ ครับ
ครับ มัสยิดยามีอุลค็อยรียะห์เขตราชเทวีผลการประเมินดีเยี่ยมครับ มัสยิดอัสลาฟิยะห์เขตบางคอแหลมนะครับผลการประเมินดีเยี่ยมครับ มัสยิดดารุนนาอิมทุ่งครุนะครับ ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ มัสยิด